สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแข่งขันเจ้าแห่งสามก๊กอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคุณโวคอลวอลนะครับกับคุณเฉาก๊วยนั่นเองครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งสีแดงก็คือจะเป็นฝั่งคุณเฉาก๊วยนั่นเองครับก็นำทัพมาด้วยลิโป้นะครับ มีโตสู้แล้วก็มีแม่นางจกหยงนะครับ นี่ ก็นี่ครับนำทัพมาก็เอาเป็นฐานราบม่านใต้ธรรมดานะครับเป็น ม่านใต้ warrior นะครับทั้งหมดสี่กองนะครับเอาเสือมาหนึ่งกองเอา เอ่อ พล slinger นะครับแก๊งปลาหินนะครับมาหนึ่ง สองกองนะครับเอาหอกพิษมาหนึ่งอ๋อเอาเสือมาสองนี่หว่าเอาเสือมาสองกองนะครับ ส่วนโตสู้ก็จะเป็นการขี่ช้างมานะครับส่วนแม่นางจกจงขี่ม้านะครับแล้วก็มีตรงนี้ลิโป้ใช่ไหมก็จะมีลิโป้รู้สึกว่าเขาจะเอามาเต็มหรือเปล่า What เอามาแค่ขั้นสองเหรอ ขั้นสองนี่คือลิโป้มันจะกากมากครับเพราะมันไม่มี unbreakable นะครับ มันจะแบบสู้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาเสเหลียงมาทั้งหมดสามกองด้วยกันนะครับดูทรงแล้วเขาน่าจะจัดเซตมาแบบ น่าจะคิดว่าถ้าอัพเป็นขั้นสามลิโป้มันจะแพงกันไปก็เลยอัพแค่ขั้นสองแต่ว่าขั้นสองนี่คือลิโป้มันจะกากมากนะครับ ส่วนคุณโวคอลวอลนะครับ ยูทูบเบอร์ที่มาเข้าร่วมแข่งขันของเรานะครับ ก็จะมีฮองฮุสง มีสโมโขแล้วก็มีโอ้เตียวกกนะครับรอบนี้ก็เอาเป็นหอก Defender Empire มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากองนะครับ เอางาวฮ่องเต้มาหนึ่งกองนะครับ แล้วก็มีช้างหนึ่งกองเป็นช้างบัฟนะครับตีกองแล้วก็ด้านหลังเป็น slinger หนึ่งนะครับ ส่วนทัพม้าเนี่ยเอาเป็นทัพม้าผ้าเหลืองมานะครับ ม้าผ้าเหลืองมาทั้งหมดสี่กองครับเป็นม้ากระบี่ผ้าเหลืองครับแล้วก็ด้านหลังมีพลขว้าง หอกอีกหนึ่งกองนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายเข้ารอบต่อไปครับ โอเค โอ้ผมลืมอีกสองตัวนี่หว่า มีพลขว้างหอกอีกสองตัวอยู่ด้านหลังนะครับไม่ได้ทันดู sorry แล้วก็ไปครับ เราดูได้เลยว่า ใครจะเริ่ม ตอนนี้คือคุณเฉาก๊วยก็ยังอยู่นิ่งๆนะครับยังไม่มีการเคลื่อนทัพ ฝั่งคุณโวคอลวอลนะครับก็ เริ่มเดินทัพมาแล้วครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะเอาทัพค่อยๆเดินไปทางนี้หรือเปล่า ตอนนี้เห็นเขาเดินทัพมาแล้วนะครับ เอาละ ส่วนฝั่งคุณเฉาก๊วยตอนนี้ก็เริ่มขยับเดินทัพไปทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยชัยภูมิเนี่ยคือตรงนี้มันเป็นชัยภูมิที่ดีมากนะครับเป็นชัยภูมิเนินสูงแต่ว่าคุณบอกเขาไม่เอามา ขึ้นไปตั้งบนตรงนี้ครับผมแปลกใจมาก เพราะถ้าอยู่ตรงนี้คือชัยภูมิดีมากนะครับคือจะหันซ้ายหันขวาตรงไหนก็ได้แถมเป็นเนินด้วยนะครับชาร์จลงมาก็ดีนะครับการชาร์จก็ได้ เพราะถ้าศัตรูชาร์จขึ้นมาจากบนเนินเนี่ยมันจะเสียในเรื่องของ buff ค่าชาร์จนะครับ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยจะได้ buff ในการชาร์จลงไปจะทำให้ทำ damage ได้มากกว่านั่นเองนะครับ อืมแปลกใจมากว่าทำไมเขาไม่มาขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนตอนนี้คุณเฉาก๊วยก็ ดูจากลักษณะแล้วก็พยายามค่อยๆโซนพื้นที่ อืมก็ยังไม่ได้ขยับอะไรนะครับ ส่วนตอนนี้ก็โอ้คุณโวโคก็น่าจะเดินขึ้นมาบนเนินครับแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนแรกเขาไม่ยอมยกทัพมาที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาก็เริ่มเดินมาแล้วครับแล้วก็ตรงนู้น ผลควางหอกก็เริ่มเดินทัพมาแล้วครับ ควางหอกมันใต้ ผมจะเอ่อเดาได้ว่าเขาน่าจะไปซุ่มตรงนี้เผื่อว่าจะมีใครมาซุ่มตรงนี้หรือเปล่า อืม แต่พอเห็นทัพศัตรูแล้วก็เลยแบบอาจจะคิดว่าโอ้ คงจะไม่มีอะไรตรงนี้ก็เลยเดินทัพไปทางนี้แทนครับ เขาน่าจะเดินมาขึ้นที่เนินตรงนี้ ส่วนคุณเฉาก๊วยต้องรีบแล้วนะครับถ้าเขายึดเนินตรงนั้นได้คือเขาได้เปรียบเลยนะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะยังไม่เดินทัพนะครับเหมือนเขาจัดเซตอะไรอยู่ วอตน่าจะลืม ลืมล็อกทหารหรือเปล่า ก็เลยแบบว่ามาจัดเซตใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเสียเวลานะเนี่ย จริงๆเดินทัพไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าให้เขายึดเนินตรงนั้นได้แล้วก็ตัวเองจะเสียเปรียบมากเลยนะครับ ตายละตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่างเดินครับ ไม่มีใครบุกไม่มีใครรับ ต่างฝ่ายต่างยืนจ้องหน้ากันอยู่นะครับ โอ้ my gosh แบบนี้ เอาละครับ
乖乖受死！
นี่ครับตอนนี้คุณโบโคก็เดินขึ้นยึดเนินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยเขายึดเนินแบบง่ายๆเลยครับไม่มาแบบสู้เลยเหรอ ถึงแม้ว่าตัวเองจะต้องจัดทัพให้มันดูสวยๆก็เถอะแต่ว่าการที่ปล่อยให้ศัตรูได้ชัยภูมิที่ดีที่สุดไปก็มันก็เสียเปรียบนะครับ อืมเอาละตอนนี้เริ่มขยับแล้วครับ เอาละเอาละครับเริ่มบุกแล้วตอนนี้คุณโบเข้าเริ่มยกทัพมาบุกแล้วครับ เขารู้เขาอยู่กลุ่ม พื้นที่ชัยภูมิที่ดีกว่าเขาก็เริ่มเดินทัพเลยครับ เอาละ ตอนนี้เริ่มเอามาตีโอบครับแต่เขาน่าจะไปเช็คพุ่มตรงนี้ก่อนครับว่ามีใครหรือเปล่าเพราะเขาน่าจะรู้แหละว่าเอ๊ะขุนพลมันมีแค่สองตัวมันแปลกๆนะเนี่ยน่าจะมีขุนพลอีกหนึ่งตัวหรือเปล่า
住口！
เขาน่าจะรู้แหละมั้งว่าตรงนี้น่าจะมีโอเคครับเรียบร้อยครับ และก็เป็นอย่างที่เขาคิดครับว่ามันต้องมีม้าอะไรซุ่มตรงนี้แล้วก็โดนชาร์จเข้าไปครับนี่ม้าเสรีชาร์จเข้าไปแล้วอุ้ย
军诡计多端，竟然设伏于此！
เอาละครับงานนี้ เปิดชาร์จเข้าไปครับแล้วก็เข้าไปอีกหนึ่งกองครับเจอในพุ่มเห็นอะไรหรือเปล่าเห็นลิโป้ไม่เอ่ยเห็นลิโป้แล้วครับ แต่ลิโป้ที่มันเป็นเวลสองนี่คือมันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ เขาอัพมาน้อยเกินไปอ่ะเอาจริงๆน่าจะเป็นเลเวลสามนะครับมันจะชาร์จได้โหดมาก เสียดายเสียดายและแถมติด เอฟ เลเวลด้วยนะครับ ตอนนี้ม้าสีเหลืองกับม้าผ้าเหลืองนะครับคนกระบี่ผ้าเหลืองนะครับก็สู้กันแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของการยืนยื้อสู้กันเนี่ยคือม้าผ้าเหลืองมันเก่งกว่านะครับแต่ถ้าในเรื่องของการชาร์จเนี่ยม้าสีเหลืองจะชาร์จได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นม้าสีเหลืองต้องรีบชาร์จเข้าชาร์จออกนะครับถ้ายืนยื้อแบบนี้จะแพ้นะครับ
速战速决！
เอาละตอนนี้ก็
我发誓要将你斩杀！
แม่นางครับแม่นางจงจะเข้าไปช่วยไหมช่วยลิโป้หรือเปล่าถ้าจะยืนแบบนี้ตายเลยนะเนี่ยต้องเอาหอกเอาอะไรมาช่วยแล้วนะครับยกทัพเฉียงมาทางนี้หน่อยครับ ถ้ายืนปล่อยแบบนี้นี่คือม้าตัวเองเสียหมดเลยนะครับ เอาละถ้าเขาไม่ยอมเอาพวก slinger หรือเอาพวกหอกพวกนี้มาช่วยนะครับ ตายแล้วม้าสีเหลืองแตกแล้วครับหนึ่งกองนี่ตอนนี้เริ่มกระพริบแล้วครับถ้าเขาไม่ขยับนี่คือ จะเสียม้าไปฟรีนะครับ ไปแล้วครับหนึ่งกองสองกองเรียบร้อยครับสามกองเลยครับตอนนี้ม้าสีเหลืองแตกครับ ในขณะที่คุณโวโคนี่ก็เอาช้างมาช่วยครับเพิ่ม buff นะครับ buff damage ลิโป้ก็เรียบร้อยครับอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นแค่เวลสองก็จะแตกทัพง่ายมากครับมันไม่ได้เก่งอะไรเลย และก็มาช้าเกินไปแล้วเขาไม่เอาหอกมาช่วยด้วยตายแล้ว เขาเอาปล่อยเปิดโอ้เอาเสือมาวิ่งไล่กัดครับนี่ เปิดแนวตรงนี้ก่อน แต่ศัตรูตั้งบนทัพห่อนะครับถ้าเอาชาร์จ ช้างชาร์จตรงๆนี่คือเจ็บนะน่า เอาละครับ ตายละฝั่งนู้นมาก็น่าจะรู้ขาดแล้วครับรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็คือเออฝั่งนู้นชนะครับ
你已杀了多少人？
อย่างที่ผมบอกไปครับว่า
我想还不够吧？
มันแพ้ครับในการสู้ประชิดเพราะว่าม้าสีเหลืองมัน
或许你该考虑如何破阵杀敌。
damage น้อยกว่าแต่ว่ามันเก่งในเรื่องของการชาร์จครับ เอาละตอนนี้ก็วิ่งชาร์จไปแล้วครับอืม คนหอก ก็แตกไปครับ นี่อุ้ยเงาฮงเต้อุ้ยโดนช้างไถครึ่งหลอดน่าจะไม่ได้ตั้งบนทัพนะครับอันนี้ อุ้ยตัว slinger โดนข้างหลังโอ้โหชาร์จถึงข้างหลังเลยครับสวยมากครับ แต่ประเด็นคือม้าคุณจะเก็บม้าเขายังไง ตอนที่บวกกันเนี่ยน่าจะเอาหอกมาสู้นะครับ เสียดายเสียดายเขาเอามาช้าเกินไปนะครับ ถ้าเขายังมีม้าเยอะเนี่ยเขาวิ่งชาร์จตลบหลังนี่คือแตกเลยนะครับ เอาละตอนนี้ช้างต้องวิ่งชาร์จเรื่อยๆแล้วครับถ้ายืนอยู่แบบนั้นโดนเงาสับแตกนะน่ะ โอ้ ส่วนฝั่งนี้ก็นัวกันมากครับ โอ้โห คน เอ่อขวาโล่นะครับของมันใต้นะครับวิ่งสับใส่พลโอ้โหหอกพิษ เอาอะ แต่คุณวอลเข้าก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขายังมีม้าอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้ม้าก็เริ่มทำนี่ไงครับรีบกลับมาเก็บหวาดพวก slinger ครับ slinger พวกแกงปลาหินไม่ได้ใช้งานครับเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับ แถมเขามีหอกแค่หอกพิษสองตัวครับที่สามารถกันม้าได้แล้วม้าเขามีโคตรเยอะเลยนะน่าแตกแน่นอนครับ ส่วนช้างต้องรีบไถเรื่อยๆแล้วครับไม่งั้นนี่แพ้แน่นอนครับถ้ายืนยื้อแบบนี้ ถ้ายืนยื้อแบบนี้นี่คือโดนหอกจิ้มตายแน่นอนครับช้าง โอ้เอามา ตอนนี้ครับ ดูจากลักษณะแล้วเอาละครับกองทัพมาเริ่มกลับมาแล้ว อุ้ย มีมาเยอะแบบนี้แล้ววิ่งไล่ไถกวาดตรงนี้คือจบเลยนะครับ เขาไม่มีหอกมาคอยกันด้วย โอ้โเฮ้ยช้างไถไถเข้าไปเรื่อยๆช้างไถเข้าไปเรื่อยๆประเด็นคือมันไม่มีตัวเก็บม้าเนี่ยแหละเขาจะเก็บม้ายังไงนะครับสำหรับคุณเฉาก๊วยนะครับ ส่วนคุณวอลคอมนี่ยังเหลือแบบโอ้โหม้าโคตร เยอะ
The enemy warriors are running!
แถมมีช้างอีกไล่ไถยาวๆเลยครับนี่คน ขวาน นี่แตก เจอช้างโถมเข้าไปแตกครับเรียบร้อย จะเหลืออะไรล่ะครับมันกันม้าไม่ได้อยู่แล้วกันช้างยิ่งหนักเลยครับ จะเหลืออะไรครับสลิงเกอร์ก็เรียบร้อยครับเจอชาร์จนี่กระบี่คู่ เรียบร้อยครับ แตกโอ้ย แต่เหมือนเขาจะลืม ง้าวแล้วเนี่ยลืมง้าวไปตัวหนึ่งครับสำหรับคุณวอลคอลเขาไม่ได้เอามาง้าวกลับมาสู้ต่อ
The enemy unit flees!
ตอนนี้ก็น่าจะเห็นผลแล้วนะครับว่าใครจะชนะเพราะว่าเขาเหลือม้าเยอะ อู่พลาดตั้งแต่ตอนที่เอาลิโป้มาผิดแล้วนะครับที่ไม่อัพลิโป้ให้เต็มกับสองคือไม่ยอมเอาหอกมาช่วยตอนที่เขาสู้กันนะครับ โอ้เสียดายเสียดาย เสียม้าปุ๊บคือจบเลยครับ งานนี้เรียบร้อยครับ ดูทรงแล้วน่าจะ ไม่มีอะไรพลิกแล้วครับ ตอนนี้ ช้างก็เรียบร้อยครับ
One step closer to victory.
แตก ผลก็น่าจะเป็นที่คุณโมโคน่าจะได้เข้ารอบต่อไปนะครับ เอาละเรียบร้อยครับแตก แตกเละเทะโอ้โห แตกหมดครับตอนนี้ เหลือกองทัพเสือที่มันติด available นะครับส่วนหอกปีกก็น่าจะไปอีกไม่นานนี้นะครับ ตอนนี้คือม้าเขามีเยอะมากแล้วม้าเขาวิ่งไล่แบบ เละเทะเลยครับตอนนี้
The enemy general is fallen.
ส่วนง้าวก็ยังลืมเหมือนเดิมครับ ไปเอาง้าวกลับช่วยไหม ง้าวของเต้แบบเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่ตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้วแหละพี่ต้องทำอะไรก็ได้พี่ยืนเฉยๆนี่แหละหล่อๆแค่นี้พอแล้ว เอาละตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ทหารหมดแล้วเหลือแค่แม่นางจุกจงคนสุดท้ายครับ โอ้ แม่นางติด available นะครับเหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือสี่ตัวนะครับโดนทั้งช้าง โดนทั้งหอก จะรอดไปได้อย่างไร โอ้โห มันจบแล้วครับ เรียบร้อยแตก ถือว่า ได้อยู่นะครับคู่นี้แต่เสียงเดียวคือตอนต้นน่ะที่เขาแบบว่าไม่ยอมเอาหอกไปช่วยนะครับ
The enemy general falls.
หรือเอาสลิงเกอร์แก๊งปลาหินไปขว้างใส่ม้าก็ได้นะครับเพราะแก๊งปลาหินมันขว้างใส่ม้ามันจะโดน debuff ด้วยนะครับ เสียดายเสียดาย ก็รอบนี้นะครับก็เท่ากับว่าคุณโมคอลวอลก็จะเข้ารอบไปนั่นเองครับ เอาละถ้าใครชอบหรือสนใจอยากจะมาดูการแข่งนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ช่อง Man of Creed นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามชมด้วยแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม